วันนี้เราได้เจ้าบอร์ดใหม่มาครับ เป็น S7 นะครับของ sway นะครับ ของมันต้องมีของมันต้องมี นี่ครับ ครับ ได้ลายนี้มาครับ เป็น ครับ S7 นะครับ อุ้ย ที่รองทักหนามากเลยฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะบางนะครับ ที่ร้อนลื่นวะ กระดาษทรายนะครับ จะเป็นสกรีนนะครับผม สกรีนก็ว่า sway ที ขนาด 32 นิ้วนะครับ สั่งจาก Shopee นะครับผม เฮ้ยแถม skate tool กับหกเหลี่ยมมาด้วยนะครับ ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกัน ตัวนี้ได้มาโคตรถูกครับ 1,390 บาทนะครับ เป็น truck S7 นะครับ โอ้ ตัวนั้นได้มา 1,860 บาทนะครับ ขอให้สาวๆเขาลองนะ
จะให้พี่ทนอยู่แบบนี้ก็คงไม่ไหวหนูมีแฟนหรือยังพี่เองก็สงสัย
ครับ การ ผิวไหวนะครับของ truck นะครับ อ่อนครับหน้าอ่อนครับ อ่อนกว่า truck CX นะครับ truck CX จะแข็งๆนะครับ ถ้าคนเล่นใหม่ๆจะดูเล่นยากหน่อยนะ
ไม่ใช่คนโกหกปิ้นปอนมันใครๆหนูต้องการอะไรก็บอกมาเดี๋ยวจัดให้อยากจะได้หลุยหรือกุชชี่ก็จัดไปไอโฟนไม่มีให้มาเอากับพี่ก็เธอไม่มีให้มาเอากับพี่แฟนดีๆยังไม่มีให้มาเอากับพี่ ให้มาเอากับพี่
ครับตอนนี้เจ้าของบอร์ดมาแล้วครับถอยบอร์ดใหม่ ครับ เขาเลิก unbox ไม่ต้อง unbox แล้วครับตอนนี้แกะสติกเกอร์ออกเนี่ย มา เจ้าของบอร์ดมาแล้วนิ่มไหม
นิ่ม
นิ่มกว่าพวก CX เยอะนะ
อะไรนิ่ม
นิ่มกว่าพวกไอ้ของไอ้ น็อตอะมาแกะ ครับตอนนี้ใหม่สดๆร้อนๆนะครับ ทำแค่ว่าแกะข้างหลังวะ เนี่ย ครับพี่ตานะครับพี่ตาของเรานะครับพี่ตาซื้อมาเท่าไหร่นะ
1,300
1,300เท่าไหร่
1,390
1,390 บาทโคตรถูกอ่ะ ถูกกัน3โลกแล้วครับ อ๋อ ทรายหยาบนะครับติดมือติดตีนติดเท้าดีนะครับ แกะกล่องสดๆร้อนๆสั่งจาก Shopee เอ้ยสั่งจากลาซาด้านะครับ ร้านเนี่ยถูกอะ
ถูก
ของหมดแป๊บเดียวหมดครับ
หมดแป๊บเดียวหมด
สั่งไป5บอร์ดครับได้มาบอร์ดเดียว
เกือบไม่ทัน
ไอโตก็ไม่ได้พี่ก็ไม่ได้ พี่สั่งมาตั้ง4บอร์ดอ่ะ ครับลายอลังการสวยงามครับอนาคตน่าจะติดไฟเหมือนกันนะครับ จริงๆครับตอนแรกครับ พี่ตาเขาเล่นตัวนี้ครับ เล่นเป็นทักCX นะครับ CX4 มันอันนี้เล่นเป็นยังไง แล้วพี่ตามันจะหนึบนะ
หนึบ หนึบ
มันจะเล่นยากกว่า มันจะออกแรงเยอะกว่าแต่อันนี้ จะออกแรงน้อยกว่านะอุ้ยสวยอะ สวยมากเลยท่านผู้ชม โอ้ใหม่เอี่ยมอ่องอรไทย ซึบโดนป้ายยามานะครับโดนป้ายยามา โอ้โห ง่า ท่าได้ มากครับเมื่อก่อนไม่ได้นะ 4-5 พันนะครับ เราจะให้น้องเขาเล่นนะครับ
โอ้โหอย่างลื่นเลย
เฮ้ยพี่ตายังเล่นได้เลย ท่าเริ่มมาแล้ว
พี่เหนื่อยไหม
คนถ่ายเหนื่อย
คนถ่ายเหนื่อย
ครับ
เออ ดีเว้ย
300 กว่าบาท
ไอตัวเนี้ย
ยาเมื่อวานไปมา
มันให้ความรู้สึกไงครับ
มันหน้ามันนิ่มมากพี่
โดยเราไม่
ย้วยหน้ามันย้วยใช่ไหม
โดยมันย้อย
เออมันย้วยมัน
เพราะเราไม่ค่อยชินนะ
ใช่
จะมาลองเล่น S7 นะครับจะลองว่าแตกต่างกันยังไงไป โอ้
<laughs>
ครับ
ไม่กล้ากดแรงหัวทิ่ม
ใช่เพราะเราไม่ชินเพราะเราเล่นบอร์ดนู้นมาก่อนไงเล่นบอร์ดนู้นมาก่อนอันนี้มันก็เลยอ่อนๆนะ
ใช่
ต่างกันไหม
ต่างเยอะ
ต่างเยอะ S7 นะครับกับ
กดมาปุ๊บหัวทิ่มเลย
CX4 ครับต่างกันเยอะมากนะครับเยอะเลยอะ
มาสอนพื้นฐานหน่อยดิ
นะครับ ผมก็ไม่เก่งนะครับ โอ้โหลื่นหัวทิ่ม
ต้องเป็นน้อง กำลัง
มัน
จะต่อใคร
อันนี้ถ้าไม่เทิร์ฟไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย อันนี้มันจะเป็น คนที่ชนะก็คือ ไม่รู้
ครับผมสรุปแล้วนะครับ sway เนี่ย สุดยอดก็คือผมก็เล่นเป็นบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามาเล่นนี้แล้ว เหมือนเราทิ้งทุกอย่างครับ ใน CX4 ครับ คือ อันเนี้ยมันจะลื่นนะครับ มันลื่นมากพี่จะไปไหน เล่นง่ายใช้ดีราคาถูกอย่าลืมกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องคิดกูซ่า Channel นะครับผม เรามีอะไรใหม่ๆดีๆเราจะมา Review อีกครั้งนะครับ บ๊ายบายตากล้องนะครับพี่เอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยกูเกลียด